สตาร์ทกุญแจรถตั้งหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้เลยค่ะ
อุ้ยแอบสังเกตเห็นมี789ด้วยอ่ะพี่บอล
อุ้ย
เลขเดียวกับพี่บอลเลยอ่ะที่เล่าไปเมื่อกี้ เรียงเลย
พี่คิงไม่ได้ซื้อเลย
เอาก็ทันนะ
ไม่อยากได้เลขนี้
ซื้อติดไว้หน่อย
ก็ได้กดแป๊บเอาไปพักเลยพักเลย
พักเลยเดี๋ยวไปพักกันก่อนแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมจะได้ไปกดกันพลางๆเผื่อไปดูในแอปกันก่อนค่ะช่วงหน้ามาดูเรื่องนี้กันหน่อยน้องวัย3 ขวบหายออกไปจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะจู่ๆก็มาเจอว่าถูกพบว่าเป็นศพนะคะถูกอุ้มฆ่าซึ่งญาติก็คาใจในเรื่องนี้ค่ะ
รู้ใจประกันภัย ลดความหงุดหงิดเหลือนิดเดียว
สวัสดีครับ
ใช้รู้ใจเหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าเต็ม5นั่นหงุดหงิดเท่าไหร่คะ
4.7 ได้ครับ และของคุณล่ะครับ
อันนี้เต็ม5เลยค่ะ
4.7 กับ5เนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับ
เพราะคุณรู้ว่าจิงโจ้จะเอาความหงุดหงิดไปเหลือแต่ความประทับใจในการเคลม 4.7 ที่แทบไม่ต่างจากคะแนนเต็ม 5 รู้ใจประกันภัย
เรียนให้สนุกนะลูก
เสร็จแล้วแปะมือกัน อี รับนะไม่อะ มาเร็วไม่อะแม่บอกไม่ใช่โรคเต็มไปหมดแม่ครับ
เธอโอเคไหม ไม่เลยเธอก็รู้มีเชื้อโรคอยู่ทุกที่
ไม่ต้องห่วงเรามีเดตตอล
ฉันคิดว่าเจลอาบน้ำที่ใช้อยู่ดีแล้วนะ
เดตตอล Dual Action ให้กลิ่นหอมสะอาดเหมาะกับเด็กและทุกคนในครอบครัวมั่นใจปกป้องทุกวันด้วยเจลอาบน้ำเดตตอลปกป้องทุกสิ่งที่รักด้วยเดตตอล
ชมเสริมโภชนาการที่ดีให้เขาชมเลือกเอนฟาสูตรที่ใช่เสริมให้เขาเพราะเด็กแต่ละคนชอบต่างกันใหม่เอนฟาโกร A+ Micro C Bio นมสูตรเฉพาะที่แม่อย่างชมมั่นใจ เลือกเอนฟาสูตรที่ใช่
ผมแตกปลายผมแห้งเสียผมเปราะขาดใหม่ Dove Intense Repair พร้อม Smart Target Technology ช่วยบำรุงผมลึกถึง 10 ชั้นและช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้ผมแข็งแรงดูนุ่มลื่นขึ้น 10 เท่าใหม่ Dove
ดิวเบอรี่คุกกี้ แยมอร่อยที่ใครๆก็อยากแจม ดิวเบอรี่คุกกี้
ครั้งแรกบ้านและสวน Shopping Week ชวนช็อปแบบ super sale ช็อปจัดหนักลดจัดเต็มไอเดียจัดจ้าน วันที่ 22-30 มิถุนายนนี้ Impact เมืองทองธานี
ปล่อยผมไปเลยจะลุยแค่ไหนไม่กังวลซันซิลสูตรใหม่ผสาน3ส่วนผสมทรงคุณค่ารวมเป็น Active Infusion ให้ผมคืนทรงสวยจัดทรงง่ายหอมนาน
พิเศษ 29 บาทมีขายแล้วที่ร้านติดดาว
ฟันโอ6ชิ้นคุ้มนะ6ชิ้นคุ้มนะ6ชิ้นคุ้มนะฟันโอฟันโออร่อยฟันโอ้โห คุ้มจริง
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืดแก้ปวดท้อง แก้ท้องเสียยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตแอคทีฟผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสูตรโสมสกัดมีวิตามิน B12 ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง
ชมเสริมโภชนาการด้วยเอนฟาสูตรที่ใช่ เพราะเด็กแต่ละคนชอบต่างกันเอนฟาโกรเอนฟินิทัสที่มีแลคโตเฟอรินจากนมโค วิตามิน B12 มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน เลือกเอนฟาสูตรที่ใช่
อุ๊ยผิวคล้ำหมอง โดนอะไรมาเนี่ย
ไม่โดนที่หมองเพราะยังไม่โดน
ใหม่ซิตรา AHA สกัด 100%พร้อมสารสกัดไข่มุกคอลลาเจน บอกลาผิวหมอง boost ผิวดูใส พร้อมช่วยกันแดด
ผิวดูใสฉ่ำ
ต้องโดน
ใหม่ซิตรา
โรลออนที่ใช้อยู่ทำวงแขนกลับมาคล้ำ ต้องนีเวียสูตรใหม่ C Glow Formula มีไมโครวิตซีพร้อม AHA ซึมลึกลงผิว ช่วยให้วงแขนดู glow ใสไม่ drop 97% รู้สึกเห็นผลจริง โปรลดแรง 79 บาท ถึง 24 กรกฎาคมนี้
6:40 นาทีกลับมาช่วงนี้ดูคดีที่ดูเหมือนจะไม่จบง่ายๆนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คืออดีตลูกศิษย์ที่ออกมาร้องเรียนว่าอดีตพระโอนะตอนนี้เขาสึกออกมาแล้วเป็นลัทธิประหลาดนะครับชวนเธอเข้าไปเสพสังวาสแล้วก็ต้องมีการสวิงกิ้งกันทั้งตัวเธอทั้งผัวเธอเลยโดนล่อลวงเข้าไปแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ต้องไปมีเซ็กแบบไม่เต็มใจปรากฏว่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับในฝั่งของพระโอเนี่ยออกมาแฉกลับด้วยว่าอดีตลูกศิษย์คนนี้มีปัญหาเรื่องยักยอกเงินแล้วที่ผ่านมา
เรื่องที่ได้เข้าใจกันลงตัวก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ มาดูเรื่องราวการเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาของเด็กหญิงวัย3 ขวบคนนี้กันหน่อยค่ะน้องวัย3 ขวบคนนี้ชื่อว่าน้องอลิสแล้วเขาก็เรียนอยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กใกล้ๆกับบ้านจู่ๆเขาหายออกไปจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กไปเจออีกทีหนึ่งกลายเป็นว่าไปตายอยู่ในสระน้ำซึ่งห่างจากศูนย์ตรงนี้เกือบ1 กิโลพ่อแม่ผู้ปกครองรวมไปถึงญาติๆไม่เชื่อนะคะว่าน้องจะเดินไปตายเองตรงนั้นค่ะ
สาวผู้ร้องเองเนี่ยสุดท้ายตัวเองก็มีคดีที่ถูกฟ้องร้องก่อนที่จะไปร้องเรียนสายไหมด้วยซ้ำ
กลายเป็นเรื่องยาวแล้วนะ แต่ว่าเราก็จะรอติดตามให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแน่นอนนะคะคุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งที่ฟังแล้วหลายคนก็รู้สึกตกอกตกใจแล้วก็เห็นใจคุณพ่อคนนี้มากๆคือคุณพ่อเนี่ยเขามีมรดกที่ดินอยู่แล้วพอถูกเวนคืนขายไปได้เงินมาก้อนหนึ่งก็ตัดสินใจจะแบ่งให้กับลูกลูกลูกอย่างเท่าๆกันแล้วก็เก็บเอาไว้ดูแลตัวเองยามบั้นปลายด้วยแต่กลายเป็นว่าตอนนี้สิ่งที่คุณพ่อรับทราบก็คือว่าลูกคนเล็กเนี่ยยักยอกเอาเงินพ่อไปหมดเลยหลายล้านแล้วก็บอกพ่อว่าตอนนี้ไม่มีเงินแล้ว
พี่จะไม่ให้ก็พี่บอกอยู่ว่าตอนนี้พี่เอาเงินอะไปทำทุนอยู่มันยังไม่มีมันยังไม่ได้
ที่จะให้มันมีการสอบสวนอย่างละเอียดแล้วก็คืนความยุติธรรมให้กับลูกน้องคนที่เขาโดนทำร้ายด้วยนะคะ
ครับ
อีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมเวลาที่ไปฉีดยาฆ่าแมลงอันนี้พี่กิ้งไม่เคยทำพี่บอลน่าจะเคยมีประสบการณ์เคยเห็นมาบ้างใช่ไหม
ใช่
เวลาทำไร่ทำนาฉีดยาฆ่าแมลงอ่ะเขาต้องไปฉีดกันกลางแจ้งใช่ไหมคะพี่บอล
โอ้ใช่เลย
ต้องเดินไปกลางสวนกลางนาใช่ไหม
แล้วสมัยก่อนมันไม่มีโดรนนะ
อ๋อ
มันต้องใส่หลังเนี่ยโยกโยกโยกแล้วก็เดินฉีดไปอย่างเงี้ย
ถามถูกคนเห็นไหมแสดงว่าคุณก็จะรู้ว่าการทำงานเดินฉีดยาฆ่าแมลงไม่ง่ายเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วครั้งนี้มีการพบว่าเป็นคุณลุงท่านหนึ่งค่ะอายุ58ปีแล้วแค่ออกไปฉีดยาฆ่าแมลงกลายเป็นว่าตัวคุณลุงตายอยู่กลางทุ่งนา
โอ้โห
เนี่ย